นี่ครับ เจอแล้วครับ
เดี๋ยวต้องอุดก่อนครับเดี๋ยวมันจะกลับทางปากรูก็นี่
นี่ ปากรูอยู่นี่ครับเนี่ยผมต้องยืนถ่ายมันต้นนี้นะครับ
เออว่าทำไมมันแย่ไม่ถูกมาบิดนี่อีกทีครับ
ดูกัน ให้ดู
ฟังเสียงครับไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า อืมเสียงปูเลยครับนี่
โดนแล้วป่ะ โอ้เสียงเออ
ตัวสวยครับรูรูสวยจริง
มองไม่เห็นเลย ยังไงอยู่ลึกอะ
เดี๋ยวครับใจเย็น
ครับแต่แขกว่าขึ้นแล้วนะครับ
ปูดำปูดำครับ
ดูกัน ดูอะไร
ปูดำเนี่ยเห็นในกล้องเห็นไหม
ไม่รู้ ไม่รู้กล้องจะเห็นแบบตาเห็นหรือเปล่าครับอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใสสวยเลยจริง
สามขีดกว่านี่ตัวนี้เนี่ย
อืมอืมอืม
ใหญ่ลงไม่หายนะ
ทำไมจะจับได้ไหมเนี่ย
โอ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้วโอ้ขึ้นแล้ว
นี่ครับ
อืมอยู่เลย
โอ้ยแข็งแรงจัดเว้ยเดี๋ยวจะพลิกหนีบ
ระวังอ่ะ
โอ้ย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 
อืม
สามขีดเลยนะกล้ามใหญ่เลยตัวนี้เนี่ย
โอ้ สามขีดกว่าแล้วครับปู
ครับ
สองฟอดเลย
โอ้ย
อืม
แน่นนะ
ขอดูหน่อยครับ ต้องล้างน้ำมากครับ โอ้ย ดูหน่อย
ของฟอดเลยครับนี่
อืม ผลขวยนะครับตัวนี้ครับ ครับเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ